วันนี้ครับ สิบหก มกราคมนะฮะเป็นวันครูนะครับวันครูก็เป็นวันสำคัญของคุณครูนะครับพวกเราทุกคนก็ ต้องผ่านการอบรมสั่งสอนจากคุณครูนะก็ว่าถือว่าเป็นการวันรำลึกถึงคุณครูนะครับวันนี้ก็จัดงานกันที่ครุสภานะครับนี่ฮะเป็นท่านนายกรัฐมนตรีครับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาครับเดินทางไปเป็นประธานในพิธีงานวันครูครั้งที่
ครับ
หกสิบสี่ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับณหอประชุมครุสภาสำนักเลขาธิการครุสภาที่เขตดุสิตนี่ฮะท่านนายกก็ไปพบกับคุณครูเก่าฮะไปคารวะคุณครูสมัยเรียนหนังสือชั้นมัธยมครับที่โรงเรียนวัดนวลนรดิศครับนี่ฮะได้แก่คุณครูวีระเดชพันธ์ฮะน่าจะเป็นท่านที่สวมเสื้อ
อืม
สีบานเย็น
สีบรรเย็นนี่แหละนะครับ
โอ้คุณคุณครูยังดูไม่แก่เลยนะครับ
เออไม่แก่นะ
ตอน
ยังดูแข็งแรงอยู่นะ
ตอนที่ท่านนายกเรียนประถมอาจจะเป็นครูฝึกงาน ไม่แก่มาก
เออ นี่ฮะนี่ครับ นี่ ก็เรียกว่าบรรยากาศชื่นมื่นนะคือคือปีหนึ่งเนี่ยเราก็รำลึกถึงคุณครูกันนะครับวันหนึ่ง จริงๆก็คุณครูอยู่ในใจทุกวันแหละแต่ว่ามันมีวันครูได้วันเดียวไงปีหนึ่ง
ผมผมนี่ครูอยู่ที่บ้านเลย
ใครฮะ
ภรรยาเป็นครู
<laughs> ยังไงฮะ
ผมผมเจอครูทุกวันเลยครูอยู่ที่บ้าน
อ๋อภรรยาพี่เก้เป็นครูเป็นคุณครู
อืม
ผมก็นึกว่าอีกเรื่องหนึ่ง
เกือบเกือบแป๊กแล้วมุกผม
<laughs> ผมก็ไม่เข้าใจเออนะท่านนายกได้ให้คำขวัญวันครูด้วยนะครับนี่ฮะคำขวัญมอบให้กับวันครูในปีนี้ครับครูไทยรักศิษย์ คิดพัฒนา
อืม
นี่
มีมีคำสัมผัสครับ
อืม
รักศิษย์คิดพัฒนา
ครับ นี่ฮะ นี่ครับ เอาละครับอ้าว นะครับก็น้อมรำลึกถึงพระคุณครูแล้วกันนะครับวันนี้นะครับ